โอเคครับผมกับสวัสดีชาวทุกคนนะครับพบกับผมอีกแล้วใน Dob Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Euro Frank UEFA Euro Frank 2017 นะครับ โอเค มีหลายคนมีเพื่อนๆผมอะ ชอบคริสเตียโนโรนัลโดมากผมก็เลย เล่นเรอัลมาดริดไปเลย มันต้องสุ่มครับ โอเคแมตช์แรกครับ เราไปดูกันเลยครับ ว่าเรามีใครบ้าง เราเจอกับสหรัฐอเมริกา โอ้โห เรามีคริสเตียโนโรนัลโดครับ เดี๋ยวว่าผมจะเล่นบุก ไปดูกันครับ วันนี้โปรตุเกสเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของ สหรัฐอเมริกา ไปเลย กิมเลิก รู้แล้ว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  เฮ้ยมึงใจเหรอ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปผ่านเปเป้ เปเป้หลุย โอ้แล้วพลาดแล้ว โอ้แล้วโอกาส สหรัฐอเมริกันเปเป้ดักได้ครับ ส่งไปเอาแล้วพลาดอีกแล้ว อเมริกันครองบอล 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 โอ้แล้วลูกเดียวครับ เอาแล้ว เฮลเปอร์ของเรายิง 1-0มันต้องแบบนี้สิ เริ่ม เอาแล้วเฮลเปอร์ของเรา โรนลโดโรนลโด โรนลโด ล็อกที่กลางอ้าวออกก็เหรอ เปิดทิ้งมาอ้าวผมลืมปรับเวลานะครับ ก็ดูช้าๆอะไรแบบนี้ไปก่อนนะครับ โทษทีที่ผมลืมปรับเวลา เพราะว่ามันเป็นฟุตบอล The winnersoccer ถ้าเป็น The winnersoccer นะครับ แบบสีน้ำเงิน ใช่ไหม ผมเล่นฟีฟ่าฟุตบอลนะ ผมก็ กดติดตามเยอะๆนะครับ สามารถกระทืบไลค์ได้ กระทืบไลค์ถึง500ไลค์ เปเป้ รอคนไปไม่ไปสักคนเลย โจ๊ก โจโจ๊กพอง โอ้แล้ว โอกาสแล้วครับ โดโดไปโดโดโดเราโดเรา โอ้โดของเราพลาดนะครับ นะครับเสียเยอะอย่างนี้ ขอเถอะลูกนี้ ปั่นโค้งโอ้ย ตรงตัวพอดีครับ เฮ้ยอย่าสูงใกล้ดี เปิดขึ้นมาแล้ว เอ้ย ได้ไม่ไกลแต่ไม่ได้ครับ จบครึ่งแรก ไปต่อครึ่งหลังครับ เกมเริ่มที่ครึ่งหลัง ไปดีไปรออะไรรออะไรโอ้โหรออะไรดิ ฟาวครับ <coughs> ขอสอยกันนะโอ้โห โอ้โห ต้องบันทึกนะครับ เพื่อปั่นแบบว่าโอ้โหข้ามคำนิดเดียวเอง กดข้อหน่อยก็ดีนะครับเดี๋ยว เฮลเปอร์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 ล็อก ยิงเฮ้ยเซฟ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาไหม แต่ทีมก็เจ็บเหมือนเดิมนะครับ ใครจะเป็นแชมป์ยูโร ใครจะเป็นแชมป์ยูโรใครจะเป็นแชมป์ยูโร เดี๋ยว อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเป๊ะเป๊ะ เดี๋ยวนี่ก่อน คุณเอาเจ็บนี่เป๊ะยิงได้ครับ โอ้โหแล้วพลาดด้วย เอาไม่ได้ โอ้โหแล้ว
อะไรวานทำไรทำไร ที่ทำไรลูกเดียวเล่น
ไหม ยิงโอ้โห
ไม่ผ่านนะเมื่อกี้
โรโด บอกอย่าเพิ่งส่งเลย ไปพลาดอีกแล้วครับจังหวะนี้ของเรา โอ้โหเสียบอลเยอะสุดเลยนะครับ ขึ้นมาดีขึ้นมาดีโรนัลโดรออะไร อันนี้พี่โดไม่ได้ยิงเลย โอ้ที่เสา
โอ้ตีเสมอได้จนได้ครับ เอาจนได้
สหรัฐอเมริกัน เรายังไม่ยอมเรายังไม่ยอม ขอสักลูก โอ้ย ถ้าจบสกอร์นี้คือ
โอ้โห แพ้น่าเสียดายครับ ไม่เป็นไรนั้นนะเอาใหม่
แม่งโอ้โหไม่แม่งไม่มีใครติดสักคนเลย ติดคนเดียวเลยนะ
โอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ